สถานี Banpong สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานี Banpong โปรดใช้บันไดขึ้นลงทางด้านขวามือของท่านนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับรถจากทิพย์ชานชาลาสถานี Banpong นะครับรถ ด่วนพิเศษนั่งพบอากาศชั้นสองขบวนที่สี่สี่นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ออกจากที่ Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
เลยครับผู้หญิงมาแบบนี้หมดเรื่อง
ใช่เหรอ
เรียบยอด
<chuckles>